ส่วนช่วงเด็ดส่งท้ายของดาวกระจายก็ต้องช่วงนี้อาลาเล่นขำๆสะเก็ดดาว
สะเก็ดดาววันนี้ไปฟังกันว่าบ้านของตั๊ก บริบูรณ์ที่จะใช้เป็นเรือนหอรอรักกับเอลซี่แฟนสาวแอร์โฮสเตสที่คบกันมาถึง หก ปี จะหรูเลิศอลังการขนาดไหน
ไม่ต้องครับ ไม่ต้องฮะ หากันใต้ทางด่วนก็ได้เลยครับผม ขึงผ้าใบแล้วนอนกันได้เลยครับ ขึงผ้าใบแล้วนอนกันได้เลยครับผม ไม่ต้องไปซีเรียสครับผมชีวิต ชิลๆ
และตั๊กก็ทำให้หัวเราะกันทั้งวงเมื่อโดนถามว่าแฟนรู้ไหมว่าตั๊กเป็นดารานักแสดงชื่อดัง
รู้ครับรู้ฮะรู้ฮะรู้ว่าเราเป็นดาราแต่เขาก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ยเป็นคนบ้าไปด้วยเขาก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ยเป็นคนบ้าไปด้วย เขาไม่รู้นะ ตอนเนี้ยเขาบอกว่าเออ you I อยากจะเลิกกับ you อะ
I อยากจะเลิกกับ you อะ
ไม่ทันแล้วครับผมครับ
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าและเครื่องประดับจากอาซาว่าและมิสพิตตี้ พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่เวลาประมาณสามทุ่มห้าสิบแปดนาทีนะคะ สวัสดีค่ะ
โพลีพลัสจัดให้